บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์พระเจ้าผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์เสมออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่รายการ Countdown นับถอยหลัง Muslim Friendly 2565 นี้ที่สนามกีฬาหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับผมมาเจอกัน 29 30 31 วันศุกร์นี้แล้วนะครับผมท่านนับกันกลมๆก็วันมะรืนนะครับผมก็จะเป็นการเริ่มงาน Muslim Friendly วันแรกนั่นเองนะครับแน่นอนครับทุกๆวันที่เรานับถอยหลังกันเราก็จะเชิญผู้ประกอบการหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับผมมาพูดคุยกันมาเชิญชวนสู่บรรยากาศของงาน Muslim Friendly กับบรรยากาศสบายๆนะครับผมก่อนที่เราจะไปเจอกันในงานนะครับเช่นเคยครับผมอุมาเสมาชัยมาพร้อมกับบังอับดุลลอฮ์อาดัมครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์แหมวันนี้เรียกว่าใกล้เต็มทน
ฮะ
ใกล้เต็มทีนะครับเรียกว่าเตรียมคลอดแล้วใช่ไหม
<laughs> ถ้าเป็นเด็กก็กลับหัวแล้ว
ประมาณนั้นนะฮะใกล้จะถึงงานของที่ชื่อว่า
ฮะ
Muslim Friendly แล้ว
<laughs> ครับ
ผมนี่ตื่นเต้นนะ
ทำไมฮะ
ทั้งที่ไม่ใช่ครั้งแรก2 ปีแล้ว
ไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้ไปกกท.เลย
โอ
เขาเรียกว่าไม่ได้เฉียวเลยว่างั้นเถอะนะฮะเพราะวันเดี๋ยวเมื่อรืนนี้ก็ได้เจอกันแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะเจอกันที่นู่น
้ อ่าฮะ ฮะ ครับ ฮะ
เรามาเจอกันที่นี่ก่อนเป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการ
ครับ
นะฮะที่จะนำสินค้านะครับเรียกว่า เป็นทายาทของผู้ที่
อือฮึ
โอ้โหเขาเรียกทายาทเจ้าสัว
เรียกว่าอยู่ในวงการอาหาร นะ
ผมจะเรียกว่าทายาทเจ้าสัวนี่
โอ้ ไม่อยากพูดต่อ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องเข้าใจผิดเป็นอีกเจ้าสัวหนึ่ง
จะประมาณนั้น
นะฮะวันนี้เนี่ยเหมือนเขาบอกว่าเป็นทายาทของผู้ที่อยู่ในวงการอาหารมาอย่างยาวนานแล้วก็ถ้าพูดถึงวงการอาหารแบรนด์นี้เนี่ยนะฮะไปที่ไหนก็ต้องเจออย่างแน่นอน
ครับ
นะครับผมเรากำลังพูดถึง คุณไลลาจำปาทองแหมแค่พูดนามสกุลเนี่ยหลายๆคนอ๋อเลยว่าเป็นใครนะฮะ
ครับ พ่อขายครีมมาก่อนใช่ไหม
ครีมอะไรฮะ
สมัยก่อนเขามีอะไรนะประจวบจำปาทองใช่ไหม
อะไรอ่ะ โอ้ <laughs> อันนี้คนละคนกันคนละอย่างกัน
ไม่ใช่นะ คนละอันกันนะ
วันนี้เขาขายน้ำส้ม
คนละคน โอ้ขายน้ำส้ม
นะผมเป็นน้ำส้มครั้นสดบ้านไร่นะครับผมขอต้อนรับด้วยนะครับผมคุณไลลาจำปาทองนะผมได้ทักทายพี่น้องก่อนเลยครับผมเชิญครับ ให้สลามได้เลยครับผม
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะไลลาจำปาทองค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมแล้ว
ผม ซุฮัยมี พูนพุทธครับ
บังซูไฮมีภูลพุทธีนะฮะ
คุณ สุไฮม ครับผม
แล้วก็นี่ไลลาขอเรียกนี้กับบังแล้วกัน
ครับผม ครับผม
นะฮะมาอยู่ในวงการเรียกอะไรเรียกปู่
ผมจะเรียกอะไรดี เรียก <laughs> บัก
<laughs> อ๋อไม่ใช่
ประมาณอ่ะวันนี้ดูสินค้ากันตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ทุกคนได้ยินจำปาทอง
จำปาทอง
เอ๊ะเป็นอะไรกับ
คุณอามีน
จำปาทอง
ก็เรียกเจ้าสัวอามีน
เจ้าสัวผมเรียกเจ้าสัว
<laughs> เป็นอะไรกับบังอามีนจำปาทองฮะ
เป็นลูกสาวค่ะ
โอ
ลูกสาวโอ
ลูก้สาวนี่เองนะฮะ
ฮะ
แล้วทำไมฮะคุณพ่อไล่ให้ไปอยู่ปลายนาแล้วก็ต้องมาทำนี่
แล้ว มา
ไม่ใช่นะ
ทำน้ำส้มนี่ยังไงฮะ
เออไม่ใช่นะ
เออ
ค่ะ
ก็เขาเรียกว่าน่าจะเขาเรียกลูกไม้
หล่นไม่ไกลต้น
หล่นไม่ไกลต้นนะฮะ
มีสองอย่างนะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นก็คือพี่ไลลาใช่ไหม
ครับ อืม
ครับ
อย่างมาอับดุลล้อนี่เน่าคาต้นเลย
ครับผม <laughs> เข้าใจพูดนะ
เข้าใจ
เออ
หยอกเล่นหยอกเล่น
ครับผม
ต้องขออนุญาตย้อนกลับไปที่รุ่นป๋าก่อนก็คือบางอามีนนะขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ
<laughs> พูดถึงด้วยนะฮะ
ครับครับ
ได้ค่ะ
เริ่มต้นมาเนี่ยลืมตามาเห็นอามีนบริการเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อยังไม่เห็นธุรกิจตอนนั้น
ใช่ค่ะ ตอนนั้นตอนสมัยนั้นคือ
อืม
ยอกับมานี่ก็คือเปิดร้านเป็นอาหารตามสั่ง
อ
อื
อ่า
ื ม
มอืม
เล็กๆค่ะทีนี้ก็
อ๋ออ่าฮะ
แบบว่ามีคนชวนไปแบบประกอบทำโต๊ะจีนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มักอับยอก็คือศึกษาแล้วก็ทำกันมาสองคน
อื ม
ครับ
ใช
อ๋ออ่า
่
จน
ฮะ
ตั้งแต่เมื่อประมาณแบบ
กลายมาเป็น
อืม
ประมาณ20ปีที่แล้ว
โอ
โอ้20 ปีที่
้
ใช่ค่ะ
แล้วเกิดหรือยังเราเกิดหรือยัง
20 ปีที่แล้ว
เกิดแล้วค่ะเกิดแล้ว
เกิดแล้วนะคนนั้น
นะประมาณนั้น
อ๋อ
เกิดหรือยัง
ตอนนั้นมีลูก3คนแล้ว30ปีที่แล้วมีลูก3 คนแล้ว
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ก็แสดงว่า20ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเราเห็นตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ใช่
ครับ
ของมักกะ
ค่ะ
ใช่
ป๋าเลย
ใช่ค่ะ
โอ
ม้ีอะไรที่ซึมซับมาจาก
อ่าฮะ อืม
มะย่อมั่ง
ถ้าส่วนตัวก็น่าจะเป็น การขายการบริการ
อ
อื
ื
การ
ม
ม
บริการลูกค้าอะไรแบบเนี้ยค่ะการคุยกับลูกค้าในการแบบประกอบดำเนินธุรกิจอะไรเงี้ยแต่ถ้าด้านอาหารนี่ก็คือแบบเป็นแฟน
อืม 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 ครับ อืมที่
อ่า
ครับ
เชี่ยวชาญ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหมฮะอ๋อ
เพราะ
ครับ
อ่าฮะ
ว่าแบบพอแต่งงานกันมาก็คือเขา
เรา
อืม
ก็คือเข้ามาอยู่ในแบบว่าการออกโต๊ะจีนบุฟเฟ่กับยอเลย
อืมอยู่ในครัวเลยโอ้
ใช่
ใช่ค่ะใช
ต้องถามบางนี้
่
ครับ
มีพื้นฐานการทำอาหารมาก่อนไหมฮะ
ไม่ผมตัวผมไม่มีพื้นฐานมาเลย
อ่า อ๋อ
มาเริ่มที่บ้านป๋าเลยโดยเฉพาะ
นับหนึ่งเลยโอ้โหมาปอกผักหั่นผักซ่อยหอมซอยกระเทียม
ใช่ครับ ใช มา ใช่ครับ
เริ่มต้นเลย
กระทั่งล้างจานนะ
ใช่มาล้างจาน
โอ้ทำหมดทุกอย่าง
<laughs> ใช
ทำเหมือน่
ไม่
ใช
ที่คน
ทำ ไม่ทำก็ต้องทำ
่
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
นะ
ครับผม
ทีนี้ก็คือเริ่มต้นบางเนี่ยเริ่มต้นเลยแต่ว่า
นะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นถึงวันนี้เนี่ยกี่ปีมาแล้วที่อยู่ในวงการของอยู่ในแบรนด์ของอามีนบริการ
สำหรับตัวผมก็อยู่ประมาณอยู่มา12ปี
โอ้12ปีก็ครึ่งเกินครึ่งหนึ่งแล้วนะใช่
ครับ ใช่
ครับผม
ไหมกว่า20กว่าปีแต่นี่คือเห็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่บางอามีนเองแล้วก็ภรรยาก็คือเป็นร้านอาหารตามสั่งก่อนแล้วค่อยๆขยับ่ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช
ขยับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ขยายเขาเรียกอยู่วงการในเรื่องของอาหารตลอด
เออ อาหาร
พอมาถึงรุ่นนี้
อ่าฮะ อ่าอ่าฮะ
ก็ยังคงเป็นเรื่องของอาหาร
อืม
สังเกตหุ่นได้
<laughs> การันตี
<laughs> เขาเรียกเชี่ยวชาญการันตี
การันตีเรียบร้อย
ถ้าผอมแห้งเดินไม่มีแรงแล้วบอกเชี่ยวชาญเรื่องอาหาร
อืมอือฮึ เป็นยังไง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ใช่ไหมไม่เชื่อนี่
ต้องอย่างนี้
อย่างนี้เลย
ใช่
อ่า
ผมเชื่อเลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะอืม
พอมาเป็นอามีนบริการแล้วตอนนี้มา
อือฮึ
มาทำเป็นของตัวเองใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
อืม
สอง
ใช่
ค่ะ
คนสามีภรรยา
ใช
อะฮะ
่
โชว์ข้างหน้านี้นะก็ยังคงเป็นสายอาหารอยู่แต่เป็น
อา สายอาหารอยู่
ค่ะ
สายที่เขาเรียกว่าสะดวก
ครับ
ใช่
พกสะดวกไปกิ้นที่ไหนก็ได้อยากจะกินก็กินไม่ต้องไปภัตตาคารไม่ต้องอะไรพกสะดวกเป็นสบายแล้วโดยเฉพาะคนที่
โอ ครับครับ อืม อือฮึๆ อืม ครับ เป็นไง
อาจจะไปต่างจังหวัดอย่างผมเนี่ย
อืม
ครับ
ไปอีสานบ่อยเพราะว่า
อ่
อ๋อเขาไป
อีพอยแม่นะครับอยู่อีสานครับ
า
เขาอยู่ LA นะครับ
นะครับอยู่แอนครับผมร้อยเอ็ดแอนเจลิส
ที่ไหน ร้อยเอ็ด <laughs> เออ
นะฮะ ไปก็เนี่ยไปโอ้โหหาทานยากนะ
หากินยาก ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
จะไปหาก็เข้าแต่ร้านสะดวกซื้อไข่ต้มอีกแล้วอะไรเงี้ย
อะฮะ อืม อ
อืม
พือมาเจออย่างนี้แล้วโอ้โหพกพาสะดวกเลย
ม อะฮะ
นะวันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ ชื่ออะไรนะลืมอีกแล้ว
บ้านไร่ใช่ไหมแบรนด์มี2แบรนด์วันนี้
อ่า ใช่ค่ะอันนี้ก็คือ
เริ่มต้นที่เครื่องดื่มก่อนแล้วกัน
เครื่องดื่มก่อน
ค่ะ
เครื่องดื่มก่อนเลย
อันนี้พกพาสะดวก
พกพาสะดวกเหมือนกัน
ใช่
ผมบอกได้เลยนะ
ว่าไงครับ
ผมดื่มแล้วดีมากหลายปีแล้วด้วย
อืม โอ้เหรอแสดงว่าทาน
ใช่
คนซื้อมาฝากผมไม่ได้
มานานแล้ว
ครับ
อันนี้ทำ
ซื้อเอง
อ๋อ
มา5 ปีแล้วค่ะ
โอ้5 ปี
อืม
ใช่แต่ว่าแต่ก่อนคือยังไม่ได้แบบว่าทำจริงจังตอนแรกก็คือทำแค่แบบว่าเป็น
เออ อืม
เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบอาชีพเสริม
Pre-order อ๋อ
อาชีพ
อะฮะ
อืม
เสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำมาจนทีนี้แบบว่าตัวแทนมากขึ้น
อะฮะอืม อือฮึ อืมเขามีตัวแทนจำหน่าย
อ่าแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็หลักๆของเราเนี่ยที่เราจะส่งจำหน่ายเนี่ยก็คือจะเป็นโซนใต้
อา โอ้
ใช่
อะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็คือแบบ14จังหวัดโซนใต้ก็คือเก็บหมดละ
อืม
โอ้โห14จังหวัดหมดแล้ว
เก็บก็คือทางภาคใต้เนี่ยหมดแล้วนะ
ครับ
ใช่
ครับ
<laughs> ไม่มีจังหวัดอีกแล้วนะ
ค่ะใช่ก็คือ
14 จังหวัดภาคใต้มีแบรนด์ที่ชื่อว่า
เออ ครับ
บ้าน
น้ำส้ม
บาส้ม
น้ำส้มบ้านไร่
บ้านไร่
บ้านไร่
น้ำส้มบ้านไร่
โอ
ใช่
้
ใช่
ค่ะ
นะมีส้มบ้านไร่ก็
ครับเขาเนี่ยอะฮะ
คือเท่าที่ผมทานนะอันนี้ผมบอกเลยที่เคยทาน
อืม อันนี้คือทานแล้ว
พอปุ๊บเนี่ย
เป็นยังไง
มันจะมีอะไรนะ
เนื้อส้ม
น้ำส้ม
อา
มีเนื้อส้มด้วย
ของแท้การันตีต้องถามหน่อยว่าเราอยู่ในวงการอาหารทำไมถึงตัดสินใจต้องเป็นเครื่องดื่มด้วยถ้าแยกออกมาทำของแบรนด์ของตัวเอง
นะครับโอ้ของแท้เลยครับผม
ตอนแรกที่เริ่มเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะทำจริงจังก็คือแบบว่าบังชอบทานยอชอบทานอะไรเงี้ย
อืม อืมก็คือน้ำส้มนี่แหละอ๋อ
ก็คือทำใช่ก็คือแต่ว่าพอมาจริงๆบางคนก็มองว่าแบบ
อะฮะ
ก็ซื้อเขาเรียกว่าอะไรน้ำส้มมันก็เหมือนกันทั่วไปอะ
อะฮะ
แต่ว่าพอเรามาทำพอ
อืม
ลูกค้าได้ทานลิ้มรสชาติแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าบ้านไร่อะต่างจากที่อื่นเพราะว่าอย่างส้มอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือว่ามาจากไร่ทางเหนือ
อือฮึ อืม
เราไม่ได้แบบว่าไปซื้อที่ตลาด
อืมอ๋อ
แล้วมาทำ
อ่า
เราเลือกสวนเอง
ถูกต้องค่ะ
ออเดอร์จาก
อ่า
ถูก
อ๋อ
สวนโดยตรง
ต้อง ใช่ค่ะ
ครับโอ
มันจึงเป็นรสชาติที่เรียกว่า
้ เฉพาะ
เหมือนกัน
อา
ครับ
ใช
ทุกๆวัน
อือฮึ
่
นะฮะรสชาติเฉพาะ
อืมอือฮึๆจากเหนืออะฮะ
นะครับออเดอร์จากเหนือ แต่ไปขายที่ใต้
โอ้
14จังหวัดใต้ไปหมดแล้ว
ครับ ยึดหัวเมืองหมดแล้ว
ยึดประมาณเลยประมาณนั้นนะ
<laughs>
ค่ะ
ฮะ
เออ
ก็คือเราก็จะเลือกสรรคัดในส่วนของวัตถุดิบ
ครับ
อืมอือฮึๆ
ตัวส้มที่เราใช้แบบเนี้ยค่ะ
ครับ
อืมอือฮึ
ใช่แล้วก็ส่วนเนื้อส้มเนี่ยของเราเนี่ย ก็จะเป็น ในส่วนของเนื้อส้มเช้งอย่าง
อืม
อืม
ตอนนี้นะคะอย่างเมื่อสักครู่นะคะก็คือเป็นส้มเขียวหวาน
ครับ อ๋อใช้ส้มเขียวหวาน
ครับ
พันธุ์สุโขทัย
อืม
โอ
โอ้
อ่า
้
นี่
อันนี้บอกได้นะคะแต่ว่า
นี่ อืม
แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าใครจะแบบไปเลือกสวนกันเอาเองแต่ว่าส่วนของ
อืม
อืม
เราเนี่ยคือเรา
อะฮะ
ดีลมาเป็นระยะเวลา3ปีละ
โอโอเค
โอ้ก็คือรสชาติหรือว่าเขาเรียกว่าคุณภาพที่เราได้มาเนี่ยเหมือนเดิมตลอดเลยเราก็
อ่า ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
เลยนำมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่
แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ทีนี้เห็นว่าตอนแรกๆทำแบบ เป็นอาชีพเสริมขำๆรับออร์เด
ใช่ค่ะ
ใช่
อร์วันสองวันใช่ไหม
ใช่
ใช่
วันนี้จนมาถึงวันนี้เนี่ยจริงจังถึงขั้นไหนแล้วครับเต็มที่ถึงขนาดไหน
เออ
ตอนนี้ก็คือเราก็เปิดเป็นรูปแบบบริษัทแล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายรับทำ
อืม อา
OEM ครบ
อ๋อ
ครบรูปแบบ
ใช่
ทำให้หมดเลย
โอ้โ
ทำให้หมดเลย
ทำให้หมดเลย
ห
สมมุติบังอับดุลเลาะห์อยากจะทำน้ำส้มคั้น
ใช่เพราะว่า
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าเป็นสูตร
ครับ
<laughs> ก็ปรึกษาได้
ที่มาจากพี่ไลลาใช่ไหมฮะอยากจะมียี่ห้อของตัวเอง
ใช่
อืม
อับดุลเลาะห์อะไรดีอับดุลเลาะห์น้ำส้มคั้นสด
ประมาณนั้น
อ่ะประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณ
พี่ไลลาเป็นที่ปรึกษาทำให้ได้เลย
โอ
ใช
อ่
ใช่
้ครับ
่
ค่ะ
ผม
ครบทุกกระบวนการ
ค่ะ
นะฮะ
อืมก็
อืม
รสชาติจะเป็นยังไงเนี่ยหลายคนบอกน้ำส้มอ่ะส้มมันก็ส้ม
อือฮึ มันก็เหมือนทั่วไปอะสิ
อ่
นั่นแหละ
อา
า
เท่าที่เคยสัมผัส
อะฮะ
มัน คือหลับตาที่รู้เลยว่าโอ้โหส้ม
อา
กินขวดไหน
อืม
รสชาติ ใกล้เคียงเหมือนกันหมด
เหมือนกันอย่างนั้นเลย
ใช่
โอ
ใช่แล้วก็
ของ
้อือฮึ
สัมผัส
เราก็
ลิ้นสัมผัสเนื้อส้มได้
อืม
ของ
ส้มจริง
เราจะต่างออกไปคือเหมือนกับว่าเวลาที่คนทานเปิดฝาเนี่ยทุกคนก็จะได้กลิ่นน้ำมันเปลือกผิวส้ม
โอ้
ออกมา
อะ
ๆ
อ่า
ฮะ
อืม
ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนอโรมานะคะ
ๆอา อืม
โอ้นี่
เวลาที่แบบเปิดฝาทานเนี่ยคือแบบว่าจะรู้สึกได้เลยว่าอื้อหือแบบหอมกลิ่นเปลือกส้มเข้าจมูกเลย
ครับ อืม
ใคร
สดชื่น
ใช
ใช่ใครเครียดๆอ่ยู่เนี่ย
อะฮะ อะฮะไปเอาน้ำส้มมาดม
เปิดเลย
ใช่ค่ะ
อา
เปิดปุ๊บ
ครับแล้วก็
เครียดสิน้ำส้มเข้าตา
ดื่เออ <laughs> บดดีๆสิบดช้าๆเออแล้ว
เปิดดีๆมือ
เออ
ก็ดื่ม
สั่น
อ๋อมือสั่นหิวสินะครับมีหลายไซซ์หลายขนาด
เออประมาณนั้น ครับผม
ค่ะ
เริ่มต้นขนาดเท่าไรเอ่ย
ใช่
ก็จะมีเล็กจิ๋วนะคะเป็น
อะฮะ อา
เล็กจิ๋วเล็กจิ๋ว
อะถือให้ดูหน่อยถือให้ดูหน่อยครับ
ร้อย ตัวนี้เป็น140 ml นะคะ
อ๋ออันนี้อะฮะ
ราคาขาย
ทำไมต้องเล็กจิ๋วเล็กบรรหารได้ไหม
อา เต็ม <chuckles> เขาเปลี่ยนยุคแล้ว
<laughs> ได้
อ๋อเปลี่ยนยุคแล้วนะ
<chuckles> เปลี่ยนยุคแล้วเอออะฮะ
ค่ะแล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ
อา
ตัวยอดฮิตเลยขายดี
อันนี้
ครับ
ที่สุด
กี่ EL กี่ ml นะ
ตัวนี้300 ml ค่
โอ้
300 ml
ะ
แค่ดูไกลๆนี่คือเห็นเนื้อส้มนะ
ใช่
อืม
ใช
ใช่ค่ะ
อาใช่ไห่มคือผมมองด้วยตาเนี่ยนะครับเห็นเนื้อส้มด้วย
ใช่ ตัวนี้จะเป็น
อาใส่เนื้อส้มไปด้วย
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
นะครับ
1,000 ml ค่ะ 1 ลิตร
1,000 ml
อ๋อ 1 ลิตรโอ้
เลยสะค่ะ อัน
ครับผม
อะฮะ
นี้สำหรับคนที่ทาน อเมริกาโน่ส้ม
โอ
อ่า
้
อืม
อันนี้แนะนำ
ลูกค้ากาแฟสดคือจะติดมาก
อะฮะ
เพราะเขารู้สึกว่าเวลาที่ทานกับอเมริกาโน่ส้มแล้วอะ
อ๋อ อะฮะ
มันได้กลิ่นอโรมาด้วย
อ
มันจะช่วยดั
เหรอ
าสดชื่น
บความขม
เฮ้ยไม่เคยกินเนี่ยเดี๋ยว
มันจะ drop
ผมเล่าให้ฟังแล้วกัน
ต้องลอง
ต้องลองผมเล่าให้ฟังผมแล้วผมดื่มกาแฟ
อ่าฮะ
แล้วก็ดื่มอเมริกาโน่ด้วยและที่สำคัญคือเวลามาเจอกับน้ำส้มที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วอเมริกาโน่อยู่ข้างบนมันสดชื่น
ครับ อืม ครับ โอ
ใช
มันสด้ชื่นนะมันได้รสชาติที่กลมกล่อมอะอับดุลเลาะห์
่
ผมใช้แต่น้ำผึ้งของ
อา
YateemTV ไง
อืม
<laughs> เขาก็มีหลายๆรสชาติหลายหลาย
ครับผม
ค่
อย่าง
อ่า
ะ
นะ
ครับ
อ่ะ
อาอันนี้คือในส่วนของน้ำส้ม
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ผมเนี่ยก็ดื่มแล้วเหมือนกันแต่ไปตามงานก็เจอเหมือนกันอยากจะบอ
อ่า
ค่ะ
กว่าอร่อยรสชาติดีหอม
อร่อยมากนะครับ
อืม
เดี๋ยวเหมือนที่นี่
ขอกินแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร
บอกว่ามีอโรมา
ใช่
ของเปลือกส้มเนี่ยเราได้กลิ่น
ค่ะ
แต่ว่าพี่น้องฮะอย่าเพิ่งเชื่อผม
ครับ
จนกว่าพี่น้องจะได้ไปลองชิมเอง
อืม
ที่งานใช่ไหมฮะ
ค่
ใช่ครับ
29 30 31 นี้นะฮะไปลองชิมดูว่าเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่า
ะ ค่ะ
ผมกล้าบอกเลยว่าถ้าชิม
บอกว่าไง อ่าฮะ
หนึ่งขวด
แล้วจะบอกว่า
ต้องซื้อกลับบ้าน
เพราะว่าอร่อย
อร่อยมาก
ครับผม
ไปเจอกันที่บูธ A
เท่าไหร่ฮะ
20
22
ค่ะ
A22
A22 นะฮะน้ำส้มคั้นสดบ้านไร่
A22 อืมอือฮึ
ค่
นะครับผมที
บ้านไร่
ะ
นี้หลายคนอาจจะโอ้โห
อือฮึ เป็นยังไง
ฉันอยู่นู่นนครสวรรค์ฉันอยู่กรุงเทพฉันอยู่นนทบุรีอาจจะหากินยาก
อืม โอ้ หากินยาก ฮะ ครับ
แล้วเกิดกินแล้วติดใจจะหาซื้อที่ไหนล่ะ
ครับทำยังไง
ค่ะ
เนี่ยอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยหาซื้อที่ไหนได้
ดีจ๊ะ
ถ้าโซนกรุงเทพนะคะสามารถกดแอป
ฮะ
Robinhood ได้เลยนะคะ
อื
พิมพ์ว่า
ม
อ๋อ
น้ำส้มคั้นสดบ้านไร่นะคะก็จะขึ้น product ตัวนี้ลงมาเลยทุกตัวเลยในนั้นก็จะมีส่วนลดด้วยเวลาแบบว่าแบบพิมพ์เข้าไปเนี่ยลูกค้าก็จะ
อ๋อครับผม
ฮะ
กดสั่งเยอะๆจะได้
โอ้
อืม
ลดเยอะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดนะคะก็คือให้
อะฮะ ฮะ
search บน Facebook นะคะพิมพ์ว่าน้ำส้มคั้นสดบ้านไร่
ครับ
ครับ
ก็จะเจอ
ตรงตัวตรงนี้เลยภาษาไทยเลย
ใช่ค่ะพิมพ์ภาษาไทยเลย
ข้างล่างหน้าจอเลย
ใช่ค่
นี่ฮะ
ครับผม
ะ
น้ำส้ม
คั้นสดบ้านไร่
คั้นสดบ้านไร่
บ้านไร่
ใช่ค่ะก็คือจะเจอทั้งเพจทั้งตัวแทนหรือว่าเพจของบริษัทก็สามารถสั่งซื้อได้เลย
อ่า อ่าฮะ อืม อ่าฮะ โอ
ใช่
้
ครับผม
ตอนนี้ตัวแทนเนี่ยในประเทศไทย
อืม
อยู่กี่จังหวัดแล้วฮะ
ถ้าโซนใต้ที่เก็บหมดไปแล้วนะคะนอกเหนือจากโซนใต้ก็จะมี
อืม ตอนนี้หมดไปแล้ว อ่าฮะ
ก็จะมีโซนอีสานก็จะมีศรีสะเกษนะคะมีร้อยเอ็ด้
อ่า อ๋อ โอ อ่าฮะ
อ่าค่ะแล้วก็มีนคร
อ้าวบ้านเฮาก็มีติโอ้ย
อ่า
ใช
ส้มเขาเรียกว่าอะไรส้ม่ร้อยเอ็ดเขาเรียกว่าอะไร
ส้มนี่แหละ
เอาส้มเหรอ
ครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะมีบักนั่นนะบักส้ม
บักส้ม
ครับ
นะก็คือส้ม
ก็จะมีโซนเหนือจะเป็นแบบพวกตาก
อืม
แม่สอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ก็คือดื่มได้ครบทุกภาคแล้วพี่
อืม
ใช่
น้องที่อยู่ในแต่ละพื้นที่นะ
ครับผมแต
ใช่ค่ะ
่โอ้โหแต่ยังไม่ทุกอำเภอนะไม่งั้นจะไม่
อ่าฮะ
ใช่
ค่
ไหว
<laughs> เดี๋ยว
ะ
จะไม่ทัน
ยังไม่ไหว เออนะฮะ
นะครับผมอ้าวเดี๋ยวภรรยาคุยเยอะแล้ว
ครับ อ่า
บางมีขอโชว์บ้าง
บางมีเป็นยังไง
นี่บางมีขอโชว์บ้างนี่
บาง
<chuckles>
คือ
ก็มีเหมือนกัน
บางมีขยี้เส้น
อ่ะ
ครับ
มันคืออะไรต้องถามบางก่อน
มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วมันคืออะไรบางมีขยี้เส้นเนี่ยฮะ
อืม ฮะ
เอาคือเท้าความก่อนคือว่าผมเป็นคนที่ว่าชอบกินพวกอะไรพวกนี้พวกมาม่าถ้วยร้อนกลับจากงานมาไม่อยากจะ
อืม
ตั้งเตาทำอะไรแล้ว
ไม่อยากรบกวนเมีย
โอ้โอ
ไม่ใช่ไม่อยาก
้อ่าฮะ
คือว่าเราอยู่ในห้องแล้วไม่อยากจะอาบน้ำเสร็จจะนอนกินอะไรนิดหน่อยหน่อย
อืม เออ
อืม
อ่าฮะ
ก็เลยปรึกษากับแฟนว่าทำไงดีที่เราจะทำ มาม่าหรืออะไรก็ได้กินรองท้องแล้วก็นอนเลย
ก็เรียกบะหมี่มาม่ายี่ห้อเขา
บะหมี่ครับ
อืม
บะหมี่
<laughs> เออ
ครับ
เป็นบะหมี่
อือฮึ
ไม่ต้องใส่น้ำร้อนอะ
อืม
อืม
แล้วกินได้เลยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อืมอือฮึอือฮึ
ก็กินได้ขยำขยำเทซอง
กิน <laughs> เส
มัน
มันกรอบๆ
ซอง
มันไม่อิ่มท้องไง
ไปไม่ได้ ท้องอืดท้องอืดนะท้อง
เออ
ใช่
กินน้ำตามเข้าไป
อืดด้วยนะใช่กินน้ำ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ตามเข้าไปก็ไปกันใหญ่มันไปอืดทีหลัง
อืม อ๋อก็คือเริ่มต้นจากบางนี่
ใช่
อืม
ชอบอยู่แล้วชอบกินอ่ยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะไปให้เข้าครัวเนี่ยเรื่องจะยาว
ใช
เรื่องยาว
ใช่
นะเพราะว่าโอ้เราอยู่ในครัวอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
มันมา ใช่
โอ้ทีนี้เนี่ยตอนแรกจะไปกินบะหมี่ธรรมดา
มันจะไหลอ่ะ <chuckles>
ทำไปทำมามีมัสมั่น
ใช
ๆ
แล้วอยู่ไปอยู่มาตีสองทำแกงเขียวหวานอย่างเงี้ยนะมันเวลามันจะยาวมัน
่ <chuckles>
เวลามันยาว
ใช่
จะพักผ่อน
ไปเอาไปว่า
ครับ
อ่า
เทน้ำร้อนแล้วกินได้เลยมีไหม
ใช่
สะดวก
อ่า
สะดวกกิน
ก็กลับมานี่ก็มาเป็นแบบนี้ทีนี้
ใช่
ที่จริงมันมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ
อะฮะครับ
ใช่
อืม
แต่มันไม่ฮาลาลไง
เอาถูกต้อง
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันไม่
ใช่ค่ะ
อืม
ฮาลาลแล้ว
ใช่เลย
อะฮะ
ก็ไอ้ยี่ห้อที่ฮาลาลก็ไม่มีแบบนี้
ครับ
ก็เลยเป็นยังไงฮะคิดไปคิดมา
ใช่
ก็เลย อยากจะทำให้ตัวเองกิน
ทำเองซะ ทำเองได้
อืม
ใช่
เลยนี่ก็ออกมาเป็น
ทำเอง
บางมีขยี้เส้น
บังมีขยี้เส้น
โอ้
นี่บังมี
มันมีขยี้เองเลย
บังสุไฮมีนี่แหละเนี่ยเจ้าของแบรนด์เองทำเองเลย
อาครับผม อะฮะ
ครับ
นะฮะ
มีหลายรสชาติเลยต้องบอกก่อนว่าอัน
ครับผม
ใช่
นี้ก็
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างครับ
มี เย็นตาโฟน้ำใสไม่เย็นตาโฟเส้นหมี่ขาวครับ
เย็น เส้นเย็นตาโฟหมี่ขาว
อ๋อหมี่ขาว
ครับแล้วก็เย็นตาโฟเส้นมาม่าครับ
อะฮะ
บะหมี่
เส้นบะหมี่
บะหมี่
เย็นตาโฟเส้นหมี่เส้น
เส้นบะหมี่
ใช่
บะหมี่นะ
บะหมี่อะครับ
ค่ะ
แล้วก็เย็นตาโฟเส้น
อะฮะ
หม่าล่าครับ
โอ้ซอสใส่
เอากินหม่าล่า
เป็น
รสหม่าล่า
รสหม่าล่า
รสซอสหม่าล่าครับ
รสหม่าล่าแล้ว
โอ้
ใช
ก็
ใช่
อะ
่
มีเส้นอันนี้เส้นอะไรนะ
ฮะ
อันนี้เส้นหมี่ขาว
เส้นหมี่ขาว
เส้นหมี่
หมี่
ครับ
ขาวด้วยเส้น
ขาวน้ำใสไหม
ใช่
หมี่ขาวก็มี
มีน้ำใสด้วยครับ
น้ำใส
น้ำใส
แต่ที่ผมชอบ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
อะไรเอ่ย
และอยากจะลองเลยนะ
คือ
นี่คือเส้นอะไร
เขาเป็น
ข้าวต้ม
ข้าว
ข้าวต้มครับสำ
อ๋อมี
ข้าวต้ม
ใช
ข้าวต้ม
โอ้
่
โอ
เอาแล้วว่าขยี้เส้น
้ ขยี้
ถ้า
อันนี้ขยี้เม็ดนะ
มันมีมันเป็น
ขยี้ข้าว
ขยี้ข้าว
อย่างนี้คือว่าย้อเขากลับจากงานมาดึกๆแล้วย้อคืออยากจะกินข้าวร้อนๆข้าวต้ม
อะฮะ ครับ อื
อ๋อแต่ไม่อยาก
ร้อน
มอือ
กินบะหมี่อะไรพวกนี้
ๆใช่ย้อเขาไม่ชอบกินพวก
อา
ใช่
อยาก
นี้
อา
คนแก่เลย
ใช
แม่กินเส้น่
อายุเยอะชอบกินข้าวต้ม
อ่า
อากินข้าวอา
เราก็เลยปรึกษากับแฟนว่าถ้าเราไป ให้คนช่วยคิดกับเราเงี้ย
อืม
อืม
ทางแบบว่าปรึกษาเฉพาะทางเลย
ครับโอ
อืม
้
ให้มันแบบว่าเป็นข้าวต้มออกมาได้ไหม
อืม
โดยที่เป็นถ้วยร้อนเนี่ยได้ไหม
อืมอืม
ครับ
เราก็ปรึกษาแฟนแล้วก็ยื่นเรื่องไปที่เพื่อนๆกันอะไรเงี้ย
อ่า
อืมอือฮึ
มันก็เลยมาออกมาเป็น product นี้ให้เพื่อนก็เอามา
อา
ให้เราลอง
ครับ
พอ
อืม
อืม
เราลองขึ้นมามันเกิดผ่านเราก็เอาไปให้ย้อลองอีกทีนะ
ติดใจย้อบอกว่าไง
ย้อบอกผ่านครับก็เลย
อา
ผ่าน
ขายได้เลยทีนี้
เอาออกมาขายได้
ค่ะ
ครับ
ใช่เพราะ
อ๋อ
แล้ว
อะฮะ
ของทุกอย่างผมต้องผ่านมือปากปากย้อก่อนทีนึงก่อนที่
อื
อ๋อ
ม
ผมจะเอามา
อะฮะเรียกได้ว่า
อ๋อ
QC
บังอามีน
เขาเรียก
สแกน
ใช่
QC ให้เรียบร้อย
ใช
ใช่
ต้อง
่
อา
ผ่านเขาเรียกว่าระดับ supervisor
อา supervisor
ใช่ครับ
ประมาณนี้ก่อน
<laughs> เออนะ
นะ
คนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการอาหาร
ใช่ค่ะ
ใช
ไง
่
ใช่
ถ้าผ่านคืออร่อยถ้าไม่ผ่านคือเดี๋ยวไปปรับสูตรนิดหน่อย
พูดง่ายๆถ้า
ใช
อา
คน่นี้กินไม่ได้อย่าไปริขาย
อย่าไปกินนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs> อาประมาณนั้น
ค่ะ
ประมาณนั้น
ประมาณ
ใช่ค่ะ
เลยครับ
นั้นเลยอ่ะก็กลายมาเป็นเขาเรียกว่า
ในปัจอะฮะ ถ้วยร้อน
พกพาสะดวก
ใช
คือ่ใน
พกพาสะดวก
อะฮะอา
ไปกินที่ไหนก็ได้
เดินทาง
ได้
อาถูกต้องเดิน
อยู่ในป่าอะไรก็
และ
ทาง
คือได้
ที่สำคัญ
ใช่
เลย
เลย
คือ
ไม่ต้องจุดไฟ
ใช
โอ้
ใช
ไม่ต้องจุ
ทำยังไงล่ะ
่
่
ดแก๊ส
ถ้าอ๋อเหรอนี่บางอยู่คอนโด
ใช่
นะ
ใช่
ไปอยู่คอนโดอะไรเงี้ยนะไปจุด
เขาห้ามจุดแก๊ส
ครับ
แก๊สอะไรลำบาก
อะฮะ มีควัน
แต่เนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกอะไรทำให้ร้อนได้เลย
อา
ได้ใช่
ครับ
มาดูมาสาธิตกันดีกว่า
อาทำยังไงวิธี
ได้ครับ
มาทำกันยังไงเพราะนี้ผม
การอา
ผมขออนุญาตตรงนี้กล้องนะฮะกล้อง
มันยุ่งยากหรือเปล่าบาง
นี่
ครับ
ทำยังไง
ดูซิมันทำยังไง
เอาเป็นข้าวต้มเลยนะครับ
เอาข้าวต้มเลยฮะเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จ
ข้าวต้มก่อนเลยนะ
ได้ครับ
รายการผมจะกินข้าวต้ม
<chuckles> เราก็เอาทุกอย่างมาฉีกลงอย่างเดียวเลย
<laughs>
ฉีกลงในซองนี้ฉีกลง
เออ
ใช่
นะฮะ
ครับผม
ใน
บอกด้วยค่ะ
หนึ่งถ้วยนี้ประกอบอะไรบ้างฮะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
มีโปรตีนเกษตรครับ
โอ้อ่าฮะ
แล้วก็มีเป็นข้าว
เป็นข้าวเป็นบะหมี่เป็นเส้น
อันนี้จะเป็น
ใช่
ข้าวหอมมะลิตาไดโนเสาร์
เป็นข้าวหอมมะลินะครับ
โอ
แล้วก็อันนี้เป็นอะไร
ตอน้นี้ข้าวสาร
ใช่
นะ
ก็มีฮาลา
เป็นผัก
เขียวๆ
ลด้วยนะคะ
เป็น
โอ้
เป็น
ใช
ผัก
ผักใช่ครับผักอบแห้งครับ
่
อ๋อเป็นพวกอะไรคล้ายๆอ๋อหอม
อ่า
หอมผักชี
ผักชีอะไร
หอม
อะไรอย่าง
พวกนี้
ใช
เงี้ยครับ
มีเครื่อง
อ๋อก็คือที่
่
ปรุง
โรยในข้าวต้มแหละ
ใช
ใช่ค่ะใช
อ๋อ่ อ่าฮะ
แล้วอันนี้ก็เป็นพวกเป็นตัวส่วนผสมทำรสชาติผงปรุง
่ ผงปรุงรส
ส่วนทำรสชาติคือเป็นเครื่อง
รสอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ปรุงรส่
ใช
นี่ฮะ
ซึ่งเป็นแบรนด์ของบังมีสูตรบังมีเองเลยนะครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ช้อน
ใช่เรามีช้อนให้เรียบร้อยเลยครับ
มี
มีช้อน
เอาช้อน
ช้อนให้พร้อม
ให้ด้วย
ออกก่อน
ใช่ค่ะ
เออไม่ต้องไอ้นี่เองนะ
ไม่ต้องหาแล้วนะ
เอาช้อนออก
เออมีครบจริง
อ๋อนี่
<chuckles> ใช่
ๆที่ใส่เมื่อกี้นี่อะไรเอ่ย
ฉีก
อันนี้เป็นถุงร้อนครับ
ถุงร้อน
ไม่ฉีกค่ะไม่ฉีก
ไม่ฉีกครับ
ไม่ต้องฉีกมันไม่ต้องฉีก
ไม่ใช่ ไม่ถึงฉีกอันนี้
ฉีกอันนี้ครับ
ฉีกฉีกซองพลาสติก
ฉีกอันนี้
ใช
เสร็จ่แล้วก็เอาเนี่ยใส่
อ่า
ใช
ที่
่
ถ้วยสีดำนี้
อ่าฮะหลังจากนั้น
เพราะผม แล้วก็ใส่น้ำได้เลยนะครับ
ก็คือน้ำทั่วไปเลยนี่แหละฮะ
เทน้ำไป
ใช่น้ำเปล่าธรรมดาครับ
โอ้
น้ำเปล่าธรรมดาประมาณไหน
น้ำเปล่าธรรมดา
เนี่ยประมาณนี้ก็ได้แล้วครับ
แค่
โอ้ไม่ต้อง
แค่ท่วม
พอจมซอง
เยอะนะ
ถุง
แค่พอจมซอง
เนี่ยใช่ครับ
ค่
เสร็จแล้ว
แล้วมัน
ะ
ก็ตั้ง
จะขึ้นตั้งแล้วก็ใส่น้ำนี้ต่อ
ใส่น้ำอันนี้ด้วย
อ๋อใส่ข้างบน
ใช่
โอ
ถ้าเราอ้ยากให้มันเข้มข้นเราจะมีขีดบอก
โอ
อ๋อ
สัก 200
้ อ่าฮะ
ถ้าอยากให้มันเจือจางแบบว่าอยากกินรสชาติ
พอ2 ขีดประมาณ
ใช่
สองขีดนะ
นี้เสร็จแล้วก็เปิดฝาไหม
แล้วก็ปิดฝาได้เลยครับ
ปิดฝาเลยค่ะ
ปิดฝาโอ้
ปิดฝา แล้วก็ปิดฝาอย่างนี้
ใช
อ่าฮะ
่
เสร็จปุ๊บรอนานไหมเนี่ย
รอประมาณสัก5 นาทีได้ประมาณ
โอ้เดี๋ยวบอกรอสัก5
โอ้
ใช่ <chuckles>
วัน <laughs> 5 นาทีได้
รอ
ไม่ต้องล็อกแน่นละค่ะบางเดี๋ยว
กินเลย
อันนี้เดี๋ยว
มันจะร้อนมือเอา
ร้อนมือ
อันนี้ระหว่างนี้เขาทำงานเห็นไหมมี
เนี่ยครับมัน
ใช่
ปฏิกิริยาเห็นไหม
จะมีใช่
ค่ะ
อ๋อนี่
มันจะมีควันขึ้นมาใช่
มีควันออกมา อ๋อ
คือ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นอาหารน่ะเป็นสูตรของทั้งสองเอง
ฮะ ครับ
ส่วนอันนี้ก็ไปให้โรงงานผลิตภัณฑ์เขาทำ
อ่
ใช
ใช
ก็ออก่
่
ค่ะ
มาเป็นแบรนด์บังมีขยี้เส้นทำไมต้องขยี้
อือฮึ ครับผม
ผมกลัวเรากลัวจะไปเหมือนคนอื่นถ้าเป็นถ้วยร้อน
เออ อืม
คนชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้มันก็จะซ้ำกับเขา
อ่า อื
บังมีขยี้เส้น
ม
ผมอยากจะให้มันแตกต่างกับคนอื่น
อ่าฮะ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
บางอับดุลเลาะห์เคยไปร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
ใช่ครับ
คือเวลาคนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก่อนที่เขาจะเอาเส้นไปลวกเนี่ยเส้นใหญ่เขาจะขยี้ก่อน
จะขยี้ก่อนใช
ใช่
นี่บะหมี่ขยี้
ใช
่
เส้นเอ่งเลย
ใช่
ใช
อ๋อ่
อ่า
ถ้าเห็นเส้นนี้บางมีขยี้
ขยี้
ก็เป็นบางมี
<chuckles>
<laughs> อ่าฮะ
ขยี้เส้นบายบ้านไร่
ใช่
อ๋อ
ต้องมีบายบ้านไร่ด้วย
อันนี้คือของแท้
ก็
ใช่
อ่า
เมียคุ้มอยู่ที่บ้านไร่
<laughs> อ๋อถึงว่ามีใบบ้านไร่อยู่
ครับ
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs> นะ
จะให้บางมีโดดเดี่ยวไม่ได้
อืม
ครับ
อันนี้
จะปล่อยไม่ได้
ครับผมขอถามเป็นความรู้นิดนึงฮะ
ประมาณนี้ ครับ
ค่ะ
ในการทานถ้วยร้อนเนี่ยขออนุญาตคือ
ครับ
วัยรุ่นเรียกกันว่าถ้วยร้อนบางอับดุลเลาะห์บางอับดุลเลาะห์อาจจะเรียกอย่างอื่นก็ได้นะแต่ว่าวัย
ใช่ใช่
ค่ะ
รุ่นเขาเรียกกันถ้วยร้อน
ครับ
นะ
ถ้วยอุ่นนะ
ถ้วยอุ่นนะทีนี้วิธีการเราทานหมดเรียบร้อยแล้วไอ้ตัวที่มันทำความร้อนเนี่ยเราสามารถไปทิ้งที่ไหนได้บ้าง
มัน
ในการจัดการของมันเนี่ยถ้ามันไปโดนน้ำอีกทีหนึ่งมันจะร้อนขึ้นอีกทีหนึ่งไหม
อ๋อไม่
อ๋อไม่
ประมาณนั้น
ค่ะ
อ๋อมันทำงานเฉพาะแค่ช่วงแรกที่
จะ รอบเดียว
ใช่
โดนน้ำ
ใช่
รอบเดียว
เฉยๆอ๋อทีเดียว
คือใช่
มันโดน
ทีเดียว
ค่ะที
น้ำไปแล้ว
ใช่
เดียว
อ๋ออะฮะ
อ่า
ตัวนี้เราก็จัดการทิ้ง
อา อืม
ลงถังขยะถ้าแบบว่ามี
ในถังขยะปกติทั่วไป
ใช
สีก็จะดี
่
อา
ก็ลงสีแดงไปเลย
อ๋
อ่
อ่า
ออะฮะครับผม
า แต่ว่ามันจะไม่เกิดปฏิกิริยาอีกแล้วนะคะตัวนี้เขาจะทำงานเต็มประสิทธิภาพเต็มตามเวลาของเขาก็คือประมาณ20นาทีก็คือ
อืมอืมอือฮึ ครับ อืม อ๋ออะฮะ
ตัวเจลตัวนี้ก็คือจะหมดประสิทธิภาพไปทีเนี้ย
ครับ อืม
ล่าสุดพอดีมีน้อง มาสั่งไปแล้วน้องเดินทางไปประเทศตุรกีอัลฮัมดุลิลละห์
อะฮะ โอ้ อะฮะ
คือก่อนหน้าเนี้มีลูกค้าทักเข้ามาถามเราว่าแบบสามารถ เดินทางขึ้นเครื่องบินได้ไหมเราก็บอกว่าอ๋อเราไม่แน่ใจนะเพราะว่าเรายังไม่เคยเพราะเรากลัวว่าเดี๋ยวตัวเจลมันจะ
อืม อ๋ออะฮะ อืมอือฮึ
ทำปฏิกิริยาหรือว่าก่อไฟบนเครื่องบินใช่ไหมคะ
อา อะฮะ
แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วน้องไปตุรกีมาแล้วน้องก็เอาไปทานที่นู่นแล้วน้องก็ถ่ายรูปออกมาก็คือทำแล้วผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม อาปรากฏว่า อา แสดงว่าเอาขึ้นเครื่องได้
อ่า ใช
ได้
ก็คือถ้า
่
โอ้ไม่เป็นอะไร
มันไม่ไปผสมกับน้ำมันก็ไม่มี
อืม
ใช
อะไร
ไม่เป็นอะไร
่
ใช่
มันไปทำ
เออ
ค่ะ
ปฏิกิริยากับน้ำเฉย
อะฮะแล้วก็ในกรณีที่มันโดนน้ำแล้วเนี่ยมันจะทำงาน20นาทีหลังจากนั้นเนี่ยเวลาไปทิ้งถังขยะหรือไปทิ้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไม่ร้อนอีกแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะมันจะไม่ร้อนอีกแล้ว
อานะครับคือทีเดียวจบ
ไม่มีแล้วครับ
ๆอืม
ทีเดียว
ใช่
ปลอดภัยอานะครับ
จบใช่ค่ะ
ครับแม่
นี่ๆๆๆๆครับ
พอเห็นอย่างนี้แล้วนี่เดี๋ยวมัน
อือฮึ
ควันขึ้นแล้วนะฮะนี่ควันขึ้นแล้ว
ครับ
ได้กลิ่นไหมคะ <laughs>
เดี๋ยวอุ้ยร้อนนี่
ร้อน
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 ครับ
สิร้อนสิครับ
ค่ะ
ร้อนครับ
ร้อนค่ะ
<laughs> ไม่งั้นมันโอ้โฮข้าวสวยนะ
อืม
ใช่
ข้าวสาร
ใช่
ข้าวสารครับ
สุกนะ
ข้าวสาร
ครับ
สุก
ครับเดี๋ยวให้มาบุญล้อชิม
อันนี้
เพราะฉะนั้นคนที่จะก็เรียกพกพาไป
ค่ะ
อืม
เที่ยวป่าเที่ยวอุทยาน
อา
อ่า
เที่ยวอะไรพวกนี้นะ
ครับ อืม
หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดกลัวจะไม่มีอะไรกิน
ครับ อืม
มี บางมีขยี้เส้นหมาล่าหมาล่าจะ
อา
อ่า
เป็นเส้นแบบไหนฮะ
เป็นเส้นแบบ
เส้นใสหรือเปล่า
บะหมี่ค่ะ
บะหมี่ครับ
อ๋อเส้น
อ๋อเส้น
เส้น
บะหมี่
บะหมี่
บะหมี่ค่
ใช่
เส้นบะห
ะ
โอ้อันนี้น่าทาน
มี่ แล้วก็
เย็นตาโฟ
บางมีขยี้เส้นเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟมีซอส
นะครับ
มีสองเส้นครับ
สีชมพู อือฮึ
เย็นตาโฟนี่จะมีเส้น
หมี่ขาวค่
มีขาว
หมี่ขาวกับ
ะ
กับเส้นบะหมี่ครับ
เส้นบะหมี่
อ
ใช่
แล้วก็มีอะไรนะ
า อะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำ
ก๋วยเตี๋ยว
น้ำใส
ใส
น้ำใส
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสจะเป็น
โอ
ครับ
เส้นหมี่
แล้วก็เป็น
้นี่
ขาว
ต้มยำครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแล้วก็มีต้มย
อ๋อมีต้มนี่บังอับดุลเลาะห์นี่ต้มยำ ต้มยำทะเล
ใช
ใช
ำทะ
่
่
เล
อานี่น่ากินน่ากิน
มีข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ครับ
ค่
ใช่
แล้วก็ห้าแล้วมีอะไรอีก
ะ ครบแล้ว
ห้านะ
ครบแล้วครับ
ค่ะห้าอย่าง
มีห้าอย่าง
ครับ
อา
โอ้โหพกไปห้าอย่าง
5รสชาติ
กินไปห้ารสชาติก็เรียก
อืม
อาถูกต้อง
ว่าอร่อยไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
น่าอร่อยไม่ซ้ำ
เพราะว่ามีหลายสูตร
ใช
มีหลายสูตร
่
นะไม่ใช่ว่าจำสูตรไม่ได้นะมีหลายสูตรอา
มีหลายสูตรนะอร่อยไม่ซ้ำเพราะมีหลาย
ค่ะ
<laughs> มีหลายสูตรอา
สูตรนะครับแต่นี่คือสูตรของบางมีขยี้เส้นเพราะฉะนั้น
ครับอะฮะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะขาย
อืม
ตามร้านที่
มีขายที่ไหนบ้างอยากจะไปซื้ออะฮะ
ร้านเขาจะรับไปขายอย่างเงี้ยติดต่อ
ค่ะ
อืมอะฮะ
ยังไงฮะ
อันนี้ก็คือsearch หน้า Facebook เหมือนเดิมเลยนะคะพิมพ์ว่าบังมีขยี้เส้นนะคะก็จะเจอตัวแฮชแท็กที่ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวแทนที่รับไปแล้วหรือว่าจะเป็นของ
อืม อือฮึ ครับ
อืม
ทางเราเองโพสต์ก็
ใช่
อืม
สามารถเลือกสั่งได้เลย
อ๋อซื้อได้
ถ้า
ราคานี่คือจะเป็นราคาเดียวกัน
เลย
ราคากลางหมด
ทั้งหมดทั้งประเทศ
ก็คือถ้าต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อ
โอ้อะฮะ ครับ
ติดต่อทางพิมพ์ว่าบางมีขยี้เส้นได้เลยค่ะ
นี่เลย ครับผม
ครับ
หรือว่าถ้าใครได้ลองทานแล้วค่ะ
อะฮะ
ตัวข้างหน้านะคะจะมีบาร์โค้ด
อาตัวนี้นี่ๆครับตรงนี้เลย
ให้สแกนค่ะสแกน QR code ได้เลยค่ะ
QR code add LINE ได้เลย
ครับผม
จะเข้า LINE แอดค่ะ
อะฮะ
อ๋อ
ค่
อา
เข้า LINE แอดนี่ก็
ะ
ครับ
ติดต่อกับ
โดยตรงเลยครับ
บังมีได้เลย
โดยตรงเลยฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ติดต่อบางมีได้เลย
ใช่
จะมีแอดมินตอบ
นะ ครับผมแล้วก็จะมีอาจจะนี้ที่สำคัญคือเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกแล้วฮะว่า
ครับผม ครับ
ไอ้ที่เป็นสะดวกอย่างเงี้ยมันไม่มีฮาลาล
ฮะ ครับใช่
ใช
แต่ที่มีฮาลาลมัน
่
ๆๆๆอา
ต้องมีเตาแก๊ส
ใช่ใช่
ใช่ไหม
บางทีไม่ได้พกเตาแก๊สไป
ใช่ครับ
ไม่ได้พกเตาแก๊สไป
วันนั้นเป็นยังไง
กับพกเตาเศรษฐีสิเกือบไหม้บ้านเขาใครไม่รู้แนะนำ
โอ้โฮไม่ไหวจะกระพือ <laughs> อะอันนี้ก็คือพกพาสะดวกนะ
ครับ
ใช่
เวลาไป
ผม
ค่ะ
ไหนมาไหนแล้วก็จริงๆเนี่ยน้ำหนักดีมากเลยนะฮะเวลาคนจะแบกเป้หรือแบกอะไรไปเนี่ยนะฮะอิ่ม
ครับ
น้ำหนักเบา
ท้อง
ผมบอกได้แล้ว
ใช่ค่ะ
อา
สมมุติบอกขึ้นเครื่องบินได้ฝากไปต่างประเทศได้ใช่ไหม
อะฮะ ถูกต้อง
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมี
ฝากไปต่างประเทศอ๋อผม
ใช่
การจัดส่งให้
รู้แล้ว ฮะ
ความความ
ลูกเขาอยู่ต่างประเทศ
ครับ
ไม่ใช่ความตั้งใจผมคือที่ผมทำขึ้นมาคือ
<laughs> อา ฮะ
ผมตั้งใจว่าจะให้ทันวิธีฮัจญ์ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับปีเนี้ยที่กำลังทำกันอยู่
อ๋อ อะฮะ
ความตั้งใจผมก็ว่าอย่างน้อยผมก็ได้เอาไปให้พี่น้องเรากิน
แสดงว่าพี่น้องของเราฮุจญาตปีนี้เนี่ยที่ล่าสุดเลยเนี่ยมีโอกาสได้กินบะหมี่ขยี้เส้นที่มุกอเลย
อ่า ใช่ ยังไม่มันออกมาไม่ทัน
เสร็จ
ไม่ทัน
ครับ
อ๋ออัลล
ไม่ทันเสร็จ
ใช
อฮ์แสดง
อ๋อ
ไม่ทัน
่
ว่าเพิ่งเสร็จล่าสุดเลย
ไม่ทัน
ใช
ใช
แบรนด์นี้
่ค่
่ใช่
จะมา
ะ
ครับ
เปิดตัวในงานของเราด้วย
ใช่
ใช่
อัลล
ค่
ครับ
อฮ์เอาดู
ะ
ใครดูเดือนเร็วไปเปล่าก็เลยบางมี
สินะ
ไม่ทัน
<laughs> มีไปไม่ทัน
ไม่ทัน
ไปพอดีเขาบินพอดีแล้วก็
<laughs> อา โอ
ครับ
ผมก็เส้ร็จตอนคืนพอดี
อะฮะ โอ้เฉียดฉิวนิดเดียว
ใช่
ใช
อันนี้เสร็จล่าสุด
อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวปีห่น้าปีหน้า
เมื่อไหร่ดู
อะฮะ
วัน
ไม่ค่ะอันนี้ผลิต
อันนี้จะเป็นอันนี้ผลิต
อันนี้
อ๋อวัน
ที่สอง
อันนี้ผลิต
ผลิต
ตอนเสร็จอะไร
ล่าสุด
วันที่สองผมจำ
อา
ครั้งแรกเลยสอง
ได้ครับ
อืม
เดือนไหน
2 เดือนที่เขาไปฮัจญ์กันวันที่เป็นฮัจญ์กันครับ
เดือน กรก
เดือนที่
ด้วยกัน
ฎาค่ะ
ผ่านมา
ก็เดือนกรกฎา
ใช่
เดือน
นี่แหละ
นั่นเดือนนี้เอง
กรกฎานี้แหละค่ะ2เดือนกรกฎา
ใช่
โอ้โหมันหมาดเลย
ใช
หมาดๆเล่ยโอ้โฮ
ใช
ก็แสดง่ว่า
อะฮะ
ยังไม่เป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่เพราะเพิ่งเสร็จเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
อะฮะ
ใครที่จะเป็นตัวแทนผมแนะนำให้เอาไปชิมก่อน
ครับ อือฮึ ครับ
ไปชิม
ค่
นะ
แล้ว
ะ
อืม
อร่อยติดใจ
อืม
เป็นตัวแทนเลย
ใช่
อะฮะ
ก็ติดต่อได้หรือจะติดต่อที่หมายเลขนะครับ
ครับ
086
อืม
344 1799นะ
ครับ
1798ค่ะ
ฮะ
1798
1798
อ๋อผมตาไม่ดี
อาเออนะอะ
1798นะฮะ
บังอับดุลเลาะห์น่าจะได้แล้วเปิดถ้วยให้ดูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะหมดเวลา
ครับโอ้มาน่าเสร็จโอ้เดี๋ยวผมอนุญาตเปิดบางมีเปิด
นี่ฮะโอ้โฮควันเลยน่ากินมากเลย
ตัวเจลตัวนี้นะคะ
อา
จะร้อนมากครับ
บางสั่ง
มันร้อนมากอะฮะ
พิเศษเพราะว่าถ้าเป็น
นี่ฮะ
ช้อน
อ๋อ
ของแบรนด์อื่นเนี่ย
คนได้เลยครับ
อะฮะ
ก็
ช้อนคนได้เลย
จะแบบว่า 10นาทีก็หาย
นี่ครับ
อืม
ร้อนละแต่ว่า
อา
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตนะ
ของบางเนี่ยคือ
ครับ
ใช้เวลานานถึงแบบจนทาน
อืม
กลิ่นข้าวต้ม
หมดเลยอ่ะก็คือ
ครับ
เลยฮะ
ยังร้อนอยู่
อืมยังร้อนอยู่
เพราะ
นี่
ทำงานอยู่
ด้วยตัวเขาเองชอบแบบ
ก็จะได้
ครับ
ทานอาหารที่แบบร้อนๆเหมือนเขา
มีโปรตีนเกษตร
อยู่
ครับ
นะครับมีผักนะครับ
กับวงการอาหารใช่ไหมคะ
โอ้ใช่
แล้วเขาก็จะ
โอ้ย
ๆๆๆๆ
รู้สึกว่าถ้ากินไม่ร้อนเนี่ยมันไม่อร่อย
อืมไม่อร่อยต้องกิน
ใช่
ใช่ใช่
ร้อน
ข้าวต้มต้องกินร้อน
ใช่ค่ะ
ๆอะฮะ
ๆนี่ฮะ
นี่นะ อะสุดท้ายนี้นะเดี๋ยวให้บังอับดุลเลาะห์ชิมหลังจบรายการยังร้อนอยู่อย่าเพิ่ง
<laughs> ใช่
ร้อนร้อน
ลวกปาก
ร้อนมาก
ร้อน
อับดุลเลาะห์
ร้อนมากเลยครับ
ร้อน
ใช่ไหม
ร้อนร้อนบังอับดุลเลาะห์ใจเย็นๆอัลลอฮฺอักบัรนะเป็นยังไง
ข้าวต้ม
เขาเขียนอยู่ว่าข้าวต้ม
ครับ
นะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับผมมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ไปเจอกันที่งานนะครับผมบูธ
ค่ะ
A22 มีทั้งน้ำส้มคั้นสด
ครับผม
ค่ะ
บ้านไร่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือบังมีขยี้เส้นเปิดตัว
ครับ
ครับ
งาน Muslim Friendly นะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
29 30 31 นี้นะครับผมไปเจอกันที่สนามกีฬาหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทย
ใครอยากทานใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย
ทำยังไง
ติดต่อในงานได้เลย
ติดต่อนะใช
ไปที่
นะ
่
ใช่ค่
ครับผม
งานไปคุยกันได้เลย
ะ
ใช่
ครับผม
ไปชิมไปติดต่อกันให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ครับ
ผมแล้วก็ในอนาคตต่อไปอินชาอัลลอฮ์อาจจะไปวางอยู่ในพื้นที่ต่างๆของต่างประเทศนะ
ได้ค่ะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์ครับ
อินชาอัลลอฮ์ขอดุอากันนะครับ
<laughs>
ครับผม
แล้วก็ไปเจอกันที่งาน Muslim Friendly นะครับผม
ค่ะ
วันศุกร์นี้แล้ววันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมน้ำส้มคั้นสดบ้านไร่นะครับผมบะหมี่ขยี้เส้นนะครับผมโดยคุณไลลาจำปาทองนะครับผมและบาง
ค่ะ
ครับ
ซูไฮมีภูลพุทธนะครับผมที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะ
ครับผม
ครับผม
วันนี้ เราทั้งหมดและทีมงานลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะ
บารอกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
กาตุฮ์